สวัสดีครับ GODWERK Revival นะครับ วันนี้เราจะพาไปดู Project One ครับ ปั้นรถยุโรปยุค 90 เรามาอยู่กับ BMW E46 ตัวนี้เป็นตัว 323i นะครับ เป็นเครื่อง M52 สีเทาครับ รถคันนี้วิ่งมา 310,000 กิโลแล้ว แต่ทางเราได้ทำการ overhaul ใหม่ครับ ทั้งเครื่องเกียร์ช่วงล่างครับ บำรุงรักษาไปแล้วเรียบร้อย ทางเราเก็บให้ทุกจุดครับ พร้อมใช้งานไปยาวๆเลยครับ ได้อีกประมาณ 4-5 ปี ไม่ต้องกลัวเสียกลางทาง ใช้ได้ทุกวันครับ เดินทางไกลสบายหายห่วงครับ ไปได้ทั่วประเทศ สมบูรณ์สุดครับ ตอนนี้ขับสนุกนุ่มนวล แต่ยังมีความสปอร์ตของ BMW อยู่ครับ ใครที่ชื่นชอบการปั้นรถยุค 90 หรือรถคลาสสิกนะครับ ก็สามารถติดตามเราได้เลย กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ